สวัสดีจ้า พามาเที่ยวอนันดานะคะ บรรยากาศสวยๆนะคะ เพื่อนอยู่รัก อ่า อยู่หลังวัด ถ้ำเสือค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศสบายๆสวยๆชิลๆนะจ๊ะ รอบเย็นนะจ๊ะ อันนี้มาที่อนันดานะจ๊ะเพื่อนๆ อ่ามาชมบรรยากาศมีสนามเด็กเล่นนะจ๊ะอ่าบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยน่ะ มีจักรยานให้เรา อ่า ขี่ถีบเล่นนะจ๊ะหนูดูเสื้อแดงไปโน่นแล้วเสื้อแดงเสื้อแดงไปโน่นแล้ว ประมาณนี้เลยค่ะเนี่ย นี่นะคะ มีมุมสวยๆเยอะเลยค่ะ อันนี้ ที่อนันดานะจ๊ะนั่งพักผ่อนหย่อนใจค่ะเราก็ทำงานมาเหนื่อยแล้วก็เดินชิลๆยามเย็นนะคะเนี่ยผ่อนคลายค่ะรอบด้านก็มีแต่ทุ่งนานะคะ ทุ่งนาสวยมากเลยเพื่อนๆมาชมกันอู้นี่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 มีดอกแคสีชมพู นี่มีดอกแคสีชมพู เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวขอเป็นนางเอกมิวสิกหน่อย จ๊ะเอ๋สวยไหมเอ่ยอันนี้เรามาผ่อนคลายไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะเพื่อนๆแค่อยากให้เพื่อนๆมาพักผ่อนมาชมบรรยากาศนะคะ นี่นะคะเอ๊ะ ผลอะไรเอ่ยนี่ค่ะ อันนี้ก็คือดอกไม้สวยๆนะคะ นี่ที่ครัวอนันดาเนอะ วัดถ้ำเสือค่ะ สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆดูเลยมาชมมาชมเอาเลยมันมันมันเอาทิพย์ โอ้นี่นางแบบสวยมากเลยค่ะวิวสวยมาก <laughs> ไอ้ที่สวยคือวิวนะคะ <laughs> คนก็สวยค่ะเขาบอก คนก็สวยนะคะ นี่ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ทุ่งท้องทุ่ง อันนี้พามาชมนะคะพามาชมบรรยากาศจากเพื่อนๆ เนาะ เออนี่เขาจะมีซุ้ม ค่ะเนี่ยมีซุ้ม อ่าอันนี้อยู่กาญจนบุรีนะคะกาญจนบุรีค่ะ กาญจนบุรีที่ท่องเที่ยวก็เยอะนะคะกาญจนบุรีมีสะพานแม่น้ำแควนะคะมีน้ำตกหลายที่มากเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ทำการเกษตรกรรมเกษตรกรนะคะเพื่อนๆนะ นี่นะคะแล้วก็อันนี้ทำนาข้าวแถบนี้จะเป็นทุ่งนาข้าวนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะมีวัดเยอะมากที่กาญจนบุรีเขาเขาเรียกว่า อ่าเป็นอีก จังหวัดหนึ่งนะคะที่ อ่ามีที่ท่องเที่ยวเยอะนะมากค่ะก็พักผ่อนหย่อนใจกันได้นะเพื่อนๆเห็นไหม มีซุ้มมีอะไรอยู่ใกล้ๆกับวัดถ้ำแก้วค่ะที่พัดมา เอ่อมาทำกฐินเมื่อวานนะคะ นะเพื่อนๆนะเดี๋ยวจะพาเดินชมอีกเนี่ย อันนี้บรรยากาศสวยๆมาฝากเห็นไหมเนี่ย สวยไหมว่าไหมสวยไหมโอเคนะคะสวัสดีจ้า